สวัสดีครับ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  อยู่กับช่อง ของเองก็มาซ่อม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 แล้วซ่อมอีก ห้าโมงแล้ว ห้าโมงแล้วขี่ม้าขาวเจ้าฮีโร่ ไปหายาน้ำให้เหลากินหน่อยดิ เดี๋ยวจะพาไปหายาน้ำตาอ่ายาน้ำท่าสี่ตาสี่สิบดีกรี รวงข้าวคู่ ฮะ รู้สึกว่าจะเพลีย เปียเปีย รู้สึกว่าไงไปเลยเพียเพีย มันเป็นไงรู้สึกตาแต่ เฮ้ยโดนน้ำเลยดีกว่าฮะ จัดไหม เอาไม่เอาไม่เอาเอายักษ์มาทำบันไดหน่อยไหม อุ้ย เนี่ยจากกี่ขั้นนะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกขั้นอาบไปอาบมาเหลือสี่อ่ะ มันถล่ม <laughs> ไม่มีสไลเดอร์เหรอ ไม่ได้ทำแบบสไลเดอร์อ่ะ นี่ ดูเดมีแต่ตอไม้อ่ะ เอ้ยเปิดดูน้ำมันหน่อยเลย จอดแล้วครับจอดแล้วครับสำหรับวันนี้ เฮ้ยตั๋วไอ้นู่นดิ เก็บตั๋วให้ด้วยนะ นั่นน่ะ เดี๋ยวหายตั๋วไอ้บัตรรถอ่ะ ต้มหัวความ หยุดวิ่งแล้ว ทีมงานเสียหกโชคระดาก็หยุดแล้วมิซูฟูโซสีเขียวกับ ล็อกกี้สีน้ำเงินนะครับ นู่นจอดอยู่นู่นนู่น ทำไมฟันนายช่าง หล่อเหลาเอาการในนี้ หุ้งมืออันใหญ่โต
ตกแรงล็อกเลย
งานงอกแล้วพี่น้อง เมื่อกล่องเครื่องมือไม่สามารถเปิดได้ เอออภินิหารกุญแจพิเศษมีไหม มันไม่ใช่ดอกมันเปล่า
ปกติมัน
แสดงว่ามันติดอะไรข้างในอ่ะมามาขัดมาขัดอยู่อ่ะ
อืม
จานชูต้อง ขย่มรถแมคโครขึ้นล่างขึ้นล่างล่างแล้วว่าเปิด <laughs> เฮ้ย
นะ
ไม่ออก เดี๋ยวดูระบบน้ำมันดีเซลเนี่ย ระบบน้ำมันดีเซล รุ่นเส้นทางลัด
รุ่นรั่ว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 แรง
รุ่นเส้นทางลัด นี่ครับใช้แต่ลูกนี้แล้ว ลูกนู้นวนแล้วน่ะอยู่สูงเกิน เพราะว่า รถ รถทีมนี้เขาจะไม่เติมเต็มถังนะก็จะเติมหน่อยเดียว <laughs> โหร้อนอะน้ำมันสุดยอดเลย ดีเซล
โอ้ ทำไงนี่
เปลี่ยนสายไปหมดแล้วอะ
เดี๋ยวลอง
เปลี่ยนหมดทุกเส้นแล้วครับสาย เดี๋ยวมาไล่ใหม่สักพักใหญ่ๆนะครับเพราะว่าร้อนมันร้อนร้อนมวก เดี๋ยวเปิดเงี้ยระบายความร้อนก่อน เลิกงานก็ดูแลความเรียบร้อยของรถนะฮะว่าสึกล้อเรียบร้อยดีไหม
โอ้ไม่ออก
เอ๊ะ
มันตกแรงเกิน
เหรอเอ้ามันตกตอนไหน ก็ยังไม่ได้เปิดกันเลยดิ
ไม่ผมเปิดเมื่อเช้า
อ๋อ เปิดเมื่อเช้าเหรอ
ดังตับ
อืม นี่ฝาฝาฝา <laughs> ฝาฝาเครื่องมือหรือว่าอะไรดังตับ
ปาโก
นี่ครับขับทั้งวันเลยฮะ
ได้เท่าไหร่
ฮะ
อาจารย์
ร้อยสามสิบกว่าเที่ยว
ได้แค่นั้นเลย
อืม นะครับ เทพบุตร นะครับ นู่นนะฮะนะนั่งคนเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ
เดินไปไหนไม่ได้
จะเดินไปไหน ขามันก็โคตรจะเจ็บ
เดินไม่ได้
เยืองย้ายร่างกายทีไรมันก็เจ็บ
เจ็บแห้ง
เพราะขามันเจ็บ โหยุ่งเลย
อันนี้แกมีกุญแจสำรองอยู่กับผมอีกอันหนึ่งนะ
น่าสงสารนะครับเหล่าน้อยโอ้ยดูครับยกขาดูเอ้ยกูพร้อมหรือยังวะเนี่ยอืม เฮ้ยทำไมกูไม่หายทีว้าวอืม
เจอคงมีควันออกปากเลย
ไทยุง จะจุดก็จุดเด้เราก็นึกว่าจะส่งให้จะเผานิ้ว ได้มีได้ไอ
ไปกวนเราดีกว่า นะ หาเตะขาเราเลย
หมดแล้ว หมดกัน อย่างหนา เขย่าเขย่าไปพุ่งใส่หน้า
วิ่งเลย
<laughs> ร้อนด้วย โดดลงบ่อ
ผมไม่ได้ทำ
โดดลงบ่อ
โอ้ใครมาเล่นน้ำคุณ
แสงแดดแดดจ้าโอ้โหครับ
โอ้เจอรถน้ำแป๊บเดียวเอง ไม่มีคนเลย
โอ้ดินพังอ่ะ
โอ้ คุณตะเพชรมาแล้ว
ดินพังเลย โบเลย มาแล้วครับมาแล้ว มาหมดบ้านเลยทีนี้
ตักสองคัน
อืมมาหมดบ้านเลยครับทีนี้ นู่นครับกุงเลงกุงเลงกุงเลงปงลังปงลังกุงเลงกุงเลง <laughs> นี่มีบีบแต่ พอบีบไปอีกสักขออีกสักชุดเถอะลมหมดอ่ะ <laughs> อีกสักชุดนี่ลมหมดอ่ะ
เหยียบเบรกไม่ได้ลมหมดแล้ว
มาครับน่าจะเอาไปลงหน้างานนะครับ ไปลงหน้างานนะครับ แฟบ นู่นไปนู่นแล้วรีบๆนู่นยังใกล้อ่ะผมซูมอ่ะ <laughs> รถยังใกล้อ่ะซูมเลยเห็นคันชัดๆเลย <laughs> กับโทรศัพท์ที่ราคาไม่ถึงหนึ่งหมื่นนะฮะ โทรศัพท์ที่เขาไว้เล่นเกมกัน ทำไมเธอนั่งทำตาปิ๊บปิ๊บ ขมุบขมิบ
ไปเฮิมตราเหรอ
ขมัว
กูเฮิม
จานชู ตั้งแต่จานชูเนี่ยเพิ่งจะคิดได้ว่าเออเอาน้ำเดินมาลาดดีกว่า เต็มเลย
ล้างวันเดียวเอง อาบได้วันเดียว
<laughs> ล้างวันเดียวโอ้ โอ้ยปิดอะไรอะผมพึบออกมาเลยเป็นฟุ้งออกมาเลย
เจอรถดำโหฝุ่นมาใส่
นี่ครับเป็นรถ ทางเรียบนะฮะรถในเมืองนะครับนี่ครับ
ผมไม่เคยขับในเมือง
นี่ฮะ
ขับ
เขาตั้งแต่เขาออกมานี่
แต่ในป่า
คือนับนับวันได้เลยครับว่าอยู่ลาดยางกี่วัน <laughs> ส่วนมากจะออฟ <laughs> ส่วนมากจะแบบแรลลี่ตลอดเลยแรลลี่
ออฟโรด
เนี่ย
ปีนปีนจนไม่รู้จะปีนยังไงอะ
อย่างเตี้ยครับ โอ้
ขาปีนจนดำตูดดำหมอยหมด
แก แกบอกว่าจะแกบอกว่ามันยังไม่รูดดินไงว่าจะให้เอาลงอีก <laughs> แกบอกอยากรูดดิน ไปไหนก็รู้แหละเอ้ยนี่รอยรถเรานี่เองรอยซีถูดิน
ถูแล้วถูอีก
<laughs> ถูแล้วถูเองสีขาวจั่วเลย
บางนะพี่
<laughs> สีบางนะ
จะงอ
เออ ไงครับเสียโอ้เสียเสียหก
เสียเหนื่อยเลย
เสียเหนื่อย ไงจะเหลา
เหงาไหม
เฮ้ยได้เอายังวะเอายังวะ เอายังเดี๋ยวจัดให้โถ่เอ้ย
เบิกตังค์ด้วยเดี๋ยวพาไปซื้อรองเท้า
เออ อืม
เดี๋ยวซื้อมาให้ อย่าออกไป
ซื้อรองเท้าว่าเดินนะมันจะนุ่มแล้วก็มันจะไม่เจ็บ ขาอักเสบพอไปเดินเหยียบไอ้ที่มันเป็นก้อนเงี้ยมันเออเออ
รองเท้าหายไปไหนพี่
ก็ตกทางเดียว
แขวนคอเลยนะเนี่ย
เราเราบอกอะไรนะเคาะซ้ำกำซัด ตกรถไถไม่พอรองเท้าก็หาย
รถ ใครไปอยากเท่ยกน้ำไม่ได้
รถไฟ
ทำคือนะเจ้า
โอ้ วันนี้ช่องใหญ่รู้สึกว่าลงคลิปบ่อยนะช่องใหญ่นะ
ไม่ได้ว่าต้องรีบปั่น
โอ้โห
ไปเบิ่งอยู่มันมือ
ฮะ
เบิ่งบ่ทันเลย
โอ้
ตอนนี้มันจวด
โมโหไงครับ
แรงเลย
ยกน้ำไม่ขึ้นใช่ไหมโมโหเหยียบเลย
โอ้โห ปั่นมาเลยอ่ะ
ยกน้ำไม่ขึ้นใช่ไหม
กระทืบ อันนี้เขาไม่เรียกอันนี้เขาไม่เรียกเหยียบคันเร่งนะเขาเรียกกระทืบคันเร่งมาเลยโอ้โห
รีบมาก่อนรีบมาก่อนเดี๋ยวพี่เก่งกลับก่อน
ดูเลย
<laughs> ซ่อมให้ผมก่อน
<laughs> พี่พี่พี่ดูให้ผมก่อนพี่
เป็นอะไรพี่ยกไม่ขึ้นเนี่ย
เออดีเป็นในตอนเลิกพอดีนะ วันนั้นวันนั้นก็อะไรวะ เที่ยวอะไรสุดท้ายป่ะ ไม่ไม่ใช่สุดท้ายหรอก จมก่อนเลิกเลย
เอาพี่นี่ดุมอะไร
ฮะอันเก่าไงนั่นน่ะปอกไอ้ปลายเกสีอันเก่าของไอ้ธงอ่ะ
นี่นะ
อืม ที่
ที่มันดังที่มันดังชีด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 นะ
เออที่ยกชุดคัดลงอ่ะที่เวลาเราเสียบลูกปืนกดคัดไปแล้วมันแกว่งไง
ครับ
เนี่ย ตัวเนี้ยพอจะไปมันแกว่งเนี่ยก็แก๊กก็แก๊ก มันพายตีนผีอะเบี้ยว
อ๋อ
แล้วก็เปลี่ยนซีลใหม่
สึกสึก
ใช่บวชมานาน
ครับ
ห้าบาทสิบบาทก็เล่นอ่ะ <laughs> เราเหรอ
ไอ้บันเข้านอน แต่หัววันเลยบ่ กินน้ำมันเก่าอีกวันนี้
บังเหนื่อยแล้วบัง
เติมห้าร้อยเอง
ไปคือกัน ของข่อยคันหนึ่งกินน้ำมันเก่าอ่ะ
เข้าพีทครับเข้าพีทเข้าพีทเข้าพีทเลยแล้ว เตรียมตัวลื้อ เครื่องมืออยู่ไหนวะ
มือรถพี่อะ พี่นู่น
มีรถอยู่เหรอ ต้องกลับไปนู่นก่อนกว่าจะมาก็มืดอ่ะ
พี่ก็เอาฮีโร่ไปเลยให้แกให้แกเอา
อืม เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวก็ต้องกลับไปพร้อมแกนั่นแหละ
แล้วแกจะเอาซูเปอร์เกตไปจอดไหน
ฮะแกก็มาจอดนี่แหละ
มันไม่มีที่จอดดูว่าหนูเต็มหมดแล้วหนู
ทำไมไม่มีที่จอด จอดตรงนี้มันก็จอดตรงนู่นน่ะนะตรงทางนั่นแหละเท้าก็ขยับออก
นู่นไม่ก็จอดนู่น
แต่ก็ไม่รู้หรอกเดี๋ยวไม่รู้แกจะเอากลับเปล่า ก็เดี๋ยวก็ต้องมาย้ายรถอีก
โอ้ยหลายวันสองวันสามวันนู่น
เออ
สองมือก็แล้วมั้ง กูแต่กันแล้วยางหลายเนาะดินเล็ก
นะครับ น้ำเย็นนะเลิกงานแล้วครับ
เต็มเร็วกว่า
วันไหนวันไหนวันไหนเที่ยวของมันเนี่ย
ยี่สิบสี่
ฮะ
ยี่สิบสี่
ขับรถก็บ่นเลิกงานก็บ่น
วิ่งแต่เช้าได้ยี่สิบสี่
อืม
โอ้กันเล่นๆไปวะโอ้ยเล่นๆหัวบ่ได้นี่เนาะ
เดี๋ยวนะครับ ตอนเย็นนี้ เดี๋ยวเขามาถ่ายใหม่ตอนมันโมโห
ทำไมเป็น
อ่า
ถ้าลองว่าเจ็ดดีมาเบิ่งวะ
ขอบคุณนะครับติดตามรับฟังรับชมนะครับผมขอให้มีความสุขในการรับชมนะฮะ
เป็นมันเป็นอะไร
ขอบคุณครับ
น้ำไม่ได้ เออเป็นอะไร